สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งศึกเพชรยินดีประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลหรือสิงห์นครแมสหรือเพชรอำนาจเพชรยินดีอาคาเดมี่หรือสิทธินายกเตชินนะครับนักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับวันนี้เจอกับทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับหรือยอดแสนเก่งสิทธิ์เสียหนึ่งนะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับย่านสายไหมนี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมถีบนำต่อยนำแล้วก็มีขวางหน้าดันแทงครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธเดินติดๆไปให้ไวไปให้เร็วครับประมาณนั้นนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้านะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยในยกที่สี่เมื่อที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ชนะคะแนนสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยเมื่อที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดไปชนะน็อกโชคชาญชัยสมงคลการช่างในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะซ้ายตั้งขวางหน้าดันแทงและก็เป็นมวยที่อาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับ ก็ชนะคะแนนเพชรสองเล ลาวัยมวยไทยเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ราชดำเนินแพ้น็อกลูกกอกเพชรพอหลักบุญในยกที่สามเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกบั้งไฟแสนโรงเรียนกีฬายะโสธรในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยฟอร์มสดฟอร์มห้าวนะครับผมออกไปที่ทางด้านพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลูกกอกเพชรพอหลักบุญหรือก้ารบพอพัฒนานะครับนักชกจากเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายโรงเรียนธรรมศาสตร์รังสิตนะครับอยู่ที่ปทุมธานีวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ลดไปจุดสามส่วนทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็มีศอกเสริมมีหมัด โต้ดุดันไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็ชนะน็อกชนะคะแนนนะครับโทษทีชนะคะแนนฉลามสิงห์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเพชรพิชัยมีณโยธินเมื่อที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยในยกที่สี่เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้าน ลูกกอกเพชรพอหลักบุญกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับเป็นมวยเข่าครับครบเครื่องบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกแรงเหลี่ยมตัวดีเข่าในดีครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับก็ไปชนะน็อกเพชรพิชัยมีณโยธินในยกที่สองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่จิตเมืองนนท์ชนะน็อกหนึ่งอำนาจอึ่งบนในยกที่สามเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในรายการวันนี้นะครับ ผมออกรองนะครับออกรองไปที่ เพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่มีม้วนเดียวนะครับกำลังใหญ่กำลังสดกำลังห้าวแล้วก็เป็นมวยที่หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่เพชรสองเลราวัยมวยไทยจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชัดชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือฟ้าประธานนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่กับผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับวันนี้เจอกับทางด้านมวยฟอร์มสดฟอร์มห้าวอย่างชายโทนวออุรชาหรือพัฒนชัย เอ็ม ที เอ็ม Academy นักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่เมืองกรุงอยู่ที่วออุรชานะครับอยู่กับเสียฟิลวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชัดชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ลดไป สองจุดห้า นะครับส่วนทางด้านชายโทนวออุรชานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับก็เป็นมวยสดจากขั้วสดจากเต้าสดจากไร่ครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็มีเข่ายัดไส้ฟันศอกแรงฟอร์มสดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับส่วนฟอร์มหลังนี่ต้องบอกว่าสดจริงๆครับชนะน็อกทางด้านทรงเดชเพชรนาคาในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตชนะน็อกปืนใหญ่พอหลักบุญในยกที่สามเมื่อที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ฝ่ายล่าสุดชนะน็อกเข็มเพชรวอภัยอนันต์ในยกที่สี่เมื่อที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชัดชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชัดชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีค้ำแทงเตะต่อยซ้ายปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าแล้วก็บูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชัดชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชัดชัยนะครับ ก็ชนะคะแนนเข็มเพชรวอภัยอนันต์เมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับและก็ไปแพ้น็อกเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ในยกที่สามเมื่อที่สิบมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับชิงชนะเลิศมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับวันนั้นไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยในยกที่สามเมื่อที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านชัดชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยฟอร์มสดฟอร์มห้าวสดจากขั้วสดจากเต้านะครับผมออกไปที่ทางด้านชายโทนวออุรชานะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยหรือวอสังประภัยหรือกออดิศักดิ์นะครับเป็นมวยมาแทนยอดธงสจโต้งปลาจีนนะครับนักชกจากชุมพรแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญหรือปอปราณีนะครับน้องชายของเจ้าบังตอพอหลักบุญนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอยู่กับเสียแขก พี เค กับเสียโจโจ้ พี เค นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับลดไปจุดหนึ่งส่วนทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินหน้าค้ำแทงสู้ดีบุดุดันครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับทรหดดีกว่าธาตุทรหดสูงครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับส่วนฟอร์มหลังนี่ต้องบอกว่าสดเหลือเกินนะครับชนะน็อกเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมในยกที่สี่ครับเมื่อที่ยี่สิบมกราคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนยอดธงสจต้องปราจีนเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะน็อกน่ารักสจต้องปราจีนในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่าน ปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีมีเข่ายัดไส้รุนแรงอาวุธคมเคยชนะมาครับวันนี้เจอกันใหม่นะครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าครับจะย้ำแค้นหรือจะให้ล้างตานะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนยอดธงสจต้งปาจีนเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวย ราชดำเนิน ชนะคะแนนก้องเกียรติสจจอยปราจีนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านยอดธงสจต้งปราจีน ในยกที่ สาม เมื่อที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับวันนี้จะมาสางแค้นครับวันนี้เขาจะเอาชัยชนะกลับค่ายนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงได้ลอยได้ใหญ่ครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ